คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวน้องทวิตสองดาวกันนะครับ โดยน้องทวิตของผมนะครับจะใส่เป็นโจมตีสามครับ cri สองนะครับ ส่วนออฟรองนะครับ cri นะครับก็ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดความเสียหาย สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ติด cool time นิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่าส่วนตัวออฟรอง cri นะครับต้องประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ แต่ผมหาได้แค่นี้ครับก็ใส่แบบนี้ไปก่อนละกัน เงื่อนไข skill ของน้องทวิตนะครับ เมื่อน้องนะครับโจมตีนะ เวลาติด critical นะครับ จะเพิ่มความเสียหาย critical นะครับสูงสุดนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไม่ติด critical นะครับ มันก็บวกเป็นความแรงการโจมตีแบบธรรมดานะครับ มันจะไม่เพิ่มความเสียหาย critical สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีก skill หนึ่งครับคือการรับ buff pure นะครับ เจ็ด วินาทีนะครับ
A few moments later.
ส่วนตัวในทีมที่ผมได้เอามาลงนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นเครปสตรอเบอรี่นะ เครปของผมนะครับใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟลอง cool time ครับ สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายครับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้ผมจะเอามายื้อนะครับ ยื้อทีมนะครับ ให้อึดขึ้นนะ ส่วนตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัวแท้งหลักนะครับ จะเป็นป้าโฮลี่โบลี่นะครับ ใส่เป็นลด damage ล้วนนะครับ ออฟลองลดความเสียหายครับ สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ส่วนนางฟ้าทะเลนะครับ ผมจะเริ่มการสาด skill ครับ เริ่มต้นที่ สี่ วินะครับ เลยใส่เป็นโจมตีสามครับ cool time สองนะครับ ออฟรองครับ cool time สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายครับ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียของผมนะครับ จะเน้นอึดไปก่อนนะ ใส่เป็นลดความเสียหาย สี่ ครับ แล้วก็ cool time หนึ่งนะครับ ออฟรองครับ cool time แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสมบัตินะครับที่ใช้จะเป็นขนนกครับ ตำรา แล้วก็นาฬิกานะ ทีมแรกที่ผมจะตีนะครับ ตัวข้างหน้าจะเป็นโฮลี่นะครับ ตัวข้างหลังจะเป็นเสือนะครับ จากการคาดเดานะครับ
내가 도와줬으니까 잘하면 내 말 들어주기다.
นี่ครับ ใส่ critical สองเม็ดเข้าไปครับ ค่อนข้างโอเคนะผมว่า เลือดฝ่ายตรงข้ามก็ลดกระจายเลยนะ นี่ครับความแรงนะ ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะครับเนี่ย damage ใช้ได้อยู่นะ นี่ครับ ข้อดีของการใส่ออฟ cri นะครับ นี่ครับ เวลาติด cri นะ มันจะเพิ่ม cri ความแรงครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ถือว่าทีมนี้เคลียร์ได้สบายๆนะ เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ damage ห้าแสนนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ย ทีมนี้ครับตัวข้างหน้าน่าจะเป็นโฮลี่โบลี่นะครับ ส่วนตัวข้างหลังนะครับ จากการคาดเดานะครับ น่าจะเป็นเสือเจ้าป่านะ อ่ามีเสือเจ้าปากจริงด้วย skill ออกพร้อมกันเลยเนี่ยสงสัยการจัด cool time นะครับคล้ายๆกับของผมนะครับเนี่ย skill นางฟ้าของเขาของของผมก็พอๆกันเลยนะ นี่ครับ ออกพร้อมกันอีกแล้ว ทีมนี้ผมว่าค่อนข้างสูสีเลยเนี่ย ไป แต่ผมได้เปรียบคือทวิตนะครับสามารถล้างโล่เพียวฝ่ายตรงข้ามได้นะ โอเคนี่ครับนางฟ้าก็ cool time พอๆกันนะ เจอ cool time พร้อมกันแบบนี้ผมว่าน่าจะยื้อแน่ครับ โอเคสวย เทปผลักไปนั่นแหละ เลือดก็สูสีกันนะเพื่อนๆไปทวิตล้างโล่ไปนางฟ้าได้ระเบิดเออ อ่าฝั่งผมได้เปรียบแล้วครับเพื่อนๆนางฟ้าไฟเขาปลิวแล้วนะ ไป ก็ชนะนะครับ <laughs> ยื้อการต่อสู้นานมากนะครับเพราะว่า cool time ของผมกับฝ่ายตรงข้ามนะครับพอๆกันนะ ฝั่งเขาก็เหลือแต่คุณป้าแล้วนะโอเคสวย เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ ได้มาเจ็ดถ้วยนะรอบนี้ damage ก็ประมาณล้านสามนะถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ย นางฟ้าทะเลก็ปาไปสองล้านหกนะ เดี๋ยวมาลองตีทีมน้องมะม่วงดูนะครับไม่ได้เจอนานนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้นะคือคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวที่ปิดนะครับน่าจะเป็นโฮลี่โบลี่นะครับส่วนตัวข้างหลังน่าจะเป็นเสือนะ อ่าเสือจริงด้วยเพื่อนๆ อ้าวผมทายผิดนี่หว่าเป็นทีมกึ่ง stun นะ ค่อนข้างจะสู้ยากนะครับสำหรับทีมนี้นะ โอเคได้เวลาสวนกลับแล้วนะครับ ไปทวิตไป สวยครับนี่ครับฝั่งเขาก็เกือบปลิวแล้วนะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ข้อดีสำหรับเครปนะครับใส่ cool time นะครับมันจะออกก่อนสามวินะครับ นี่ครับมันจะช่วยลด damage นะครับฝั่งตรงข้ามนะเมื่อกี้เครปไปดันก่อนนะ ทำให้นางฟ้าของผมนะครับแล้วก็ทวิตนะครับได้ buff ลดความเสียหายนะทำให้เลือดไม่ค่อยลดเลยนะครับเนี่ย โอเคก็สวนกลับสบายๆนะ ตอนแรกผมนึกว่าแพ้แล้ว ได้มาสี่ถ้วยนะครับสำหรับรอบนี้นะ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ damage สี่แสนนะรอบนี้ ทีมนี้ตัวที่ปิดนะครับตัวข้างหน้าน่าเป็นตัวแทงนะครับส่วนตัวข้างหลังนะครับน่าจะเป็นเสือนะจากการคาดเดานะครับ
대화로 해결하면 안 될까요?
อ้าวเป็นทีมกึ่ง stun อีกแล้ว ทีมนี้ผมก็เคยใช้นะเนี่ย นี่ครับข้อดีของเคฟนะครับมันจะ buff ลดความเสียหายก่อนนะ ฝ่ายตรงข้ามจะตีเราเบาขึ้นนะ ได้เวลาสวนกลับนะครับ นี่ครับสวนไปนะ เพียวฝั่งเขาหอยนะครับเนี่ยไม่สามารถกางโล่ได้ โอเคแต่ค่อนข้างสูสีนะครับเนี่ย ไปสวยครับ นี่ นัวๆเลย ไปเคฟผักไปลูก นางฟ้าระเบิด เออนั่นแหละ สวย นี่ครับทีมกึ่งสตันก็ชนะแบบชิวๆนะ ได้มาเจ็ดถ้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะ นี่ครับ damage ก็ไม่ขี้เหร่นะครับห้าแสนนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวมาตีอีกสักทีมหนึ่งตัวข้างหน้าจะเป็นโฮลี่เบอรี่ครับตัวข้างหลังนั้นเป็นเสือนะจากการคาดเดานะครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นมินสโก้นะครับทีมนี้ อืมรอบนี้ติดคลิกรัวๆนะครับ damage ก็ค่อนข้างโอเคครับเนี่ย ไป ผมว่าเอาเครปสตรอเบอรี่ลงนะครับช่วยได้เยอะนะครับช่วยลด damage นะครับฝ่ายตรงข้ามนะให้แก่ทีมเรานะ ช่วยกันนางฟ้ากับทวิตนะครับ สังเกตเลือดนางฟ้ากับทวิตนะครับเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ นี่ครับคลิป buff รัวๆไปเลย แต่เครปของผมบางไปหน่อยนะ ต้องหาออฟลดความเสียหายเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ อ่ะโอเคก็เคลียร์ได้แล้วนะครับรอบนี้ เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะ ได้มาห้าถ้วยนะครับ
적들은 다른 세계에 흔해.
damage ประมาณ แปดแสนสามหมื่น นะครับถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับการเอาน้องทวิตนะครับมาลง พี วี พี นะ สองดาวผมว่าน่าก็ใช้ได้แล้วนะสำหรับน้องทวิตนะ ที่จริงน้องทวิตนะครับต้องหาออฟคลิให้มากกว่านี้นะผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะยิ่งคลิบ่อยๆนะครับผมว่ายิ่งดีนะสำหรับน้องทวิตนะ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ